สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ต้นอ้อพาทุกท่านมาเที่ยววัดป่านะคะ วัดป่า ซึ่งวัดนี้ชื่อว่าวัด วัดถ้ำบอนนะคะ วัดน้ำตกถ้ำบอน ตั้งอยู่บนภูเขาเลยจ้ะ อยู่ที่บ้านแปดอุ้ม ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี อยู่ใกล้ๆบ้านต้นอ้อนี่ละ มื้อนี้ต้นอ้อสิพาทุกท่านมาเบิ่งนะคะว่าภายในวัดภูวัดป่าแห่งนี้ค่ะ วัดถ้ำบอนนี่ละอ่ะ มีอีหยังตั้งอยู่ในนี่ เป็นหยังพี่น้องจังได้ดันด้นมา เป็นหยังจังขึ้นชื่อลือชา เป็นหยังนักท่องเที่ยวจังได้พากันอยากมาเบิ่งอยากมากราบอยากมาไหว้ เดี๋ยวต้นอ้อสิพาทุกท่านไปเบิ่งกันเลยจ้า อืม สวยมากเลยนะคะ บัดยามฮอดมีบุญนี่หม้องจอดรถแถวนี้บ่มีหม้องจอดรถเลยค่ะ เวลาที่วัดเพิ่นทำบุญน่ะ บรรยากาศดีหลาย บรรยากาศดีมาก มันเป็นวิวทิวทัศน์ภูเขา พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ พี่น้องเบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ โอ้โห สวยงามมากเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เบิ่งต้นอ้อสิให้เบิ่งอยู่ไกลๆพู้น เดี๋ยวซูมเบิ่งมันสิฮอดบ่ มันเป็นเขื่อนค่ะ อยู่ทางใต้น่ะ อ่ะ อยู่ตรงข้างล่างอ่ะ จะเป็นเขื่อน เป็นเขื่อนนะคะ มาบัดนี้ต้นอ้อสิพาไปเบิ่งจุดไฮไลท์ที่เนี่ยทำไมทุกคนถึงอยากจะมากราบมาไหว้ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ สมชื่อวัดค่ะ วัดเพิ่นชื่อว่า วัดน้ำตกถ้ำบอน เดี๋ยวเราสิลงถ้ำกันเลยจ้าบัดนี้ไปเลยจ้า นี่องค์ปู่พญานาคถ้ำบอนนะคะ อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งจ้ะ อืม สวยมาก ตอนนี้แสงกำลังสวยเลยนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านแปดอุ้มนะคะ ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ท่องเที่ยวธรรมชาติ ธรรมะ ธรรมชาตินะคะ สวยงามมากนะจ๊ะ ก็สิมีญาติธรรมมาไหว้พระเนาะค่ะเนาะ ก่อนไปไหว้พระจะให้ดูวิว จะให้ดูวิว น้ำตก ก่อนนะคะ อืม สวยมากเลย อันนี้คันยามหน้าฝนนี่จะแบบว่าน้ำก็สิไหลมาเต็มหน้าผานี่นะจ๊ะ เนี่ยน้ำจะเต็มหน้าผาเลยนะ ถ้าเป็นหน้าฝนนะคะ อันนี้ก็ อ่า เป็นช่วงฤดูหนาวจะเข้าแล้งแล้วนะคะ น้ำก็เลยบ่หลายก็มีหน่อยๆนะจ๊ะ แต่น้ำใสมาก
สอง สองหกเก้า บริเวณหาเนี่ย
นี่เดี๋ยวต้นอ้อสิพาเดินมาเบิ่งหม้องน้ำตกใกล้ๆเนาะ อืม นี่เรียกว่าน้ำตกถ้ำบอนนะจ๊ะ โอ้ ตอนนี้มันสิเข้าสู่หน้าแล้งแล้วเนาะ อ่าต้นอ้อสิพาทุกท่านย่างเบิ่ง นะคะบริเวณ ถ้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สิเป็นบริเวณรอบๆถ้ำเนาะค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น องค์ปู่อนันตนาคราชพ่อใหญ่องค์ดำนะคะ สาธุเด้อลูกหลานหลอดองค์ปู่ให้โชคดีมีหมานเด้อ นี่ค่ะ องค์ปู่ องค์ปู่จะไปตรงนั้นนะคะ อยู่ใต้ ใต้หินใหญ่เนาะ นี่เดี๋ยวต้นอ้อสิพาไปขวมสะพาน ปกติคันมาหน้าฝนสีงามแห้งอยู่จ้า อู้หินก้อนนี้ทำไมสวยจังนี่ เป็นหินอีหลีเด้อนี่บ่ได้เฮ็ดเอาเด้อนี่จ้า นี่เป็นก้อนหินธรรมชาตินะคะ โอ้ก้อนหินธรรมชาติ สวยจังเลย มีองค์พระพุทธรูปด้วย เราจะขึ้นบันได ตรงนี้สิเป็น สะพาน ปกติขนาฝนน้ำสิมา นั่นน่ะหม้องถ้ำที่เฮาที่ต้นอ้อพาเขาไปไหว้พระว่างหั้น ท้องฟ้าก็สวยงามสดใส มื้อนี้ท้องฟ้า โปร่งใสท้องฟ้าเป็นใจ มีพระพุทธรูปด้วย มันสิเป็นคล้ายๆสะพานสกายวอล์กเด้อ อือ อือ นี่ โอ้โห ไปกันเลย <laughs> คล้ายๆสะพานสกายวอล์กเลยเนาะ โอ้ย โยกเยกอยู่เด้อค่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นถ่ายรูปก่อน อู้ย ขนาดขนาดฝนนี่งามแฮงเด้อนี่ น้ำมันสิไหล ผ่านมานี่ โอเค เพิ่นถ่ายรูปแล้วนะ อื้อเสียวเสียวเสียว นี่ ตรงนั้น เอ่อ โอ้ยนั่นมือบังจ้อย <laughs> ว่าสิว่าสิซูมปู โอ้ยโยกเยก มาหลายคนโยกเยกเด้อนี่ <laughs> โอเค สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้สวยมากเลยนู่น องค์ปู่จะอยู่นู่น องค์ปู่อยู่ใต้หินใหญ่ นะคะ บาด นี่นะคะสำหรับคลิปนี้พามาเที่ยวน้ำยืนนะคะ สวยงามมากเลยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาอยากจะมาก็จับ จี พี เอส มาได้เลยนะจ๊ะแต่ว่าเขามาลึกๆมันจะบ่มี จี พี เอส แต่ว่าจะมีป้ายบอกทางอยู่ค่ะบ่หลงดอก จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ ถ่ายให้ดูบรรยากาศความสวยงามของอำเภอน้ำยืนบ้านฉันนะคะ เดี๋ยวซูมองค์ปู่ให้เบิ่ง สาธุ